ตัง ตังตังมัมมัม <laughs> อร่อยอะครับ อร่อยนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ความอร่อยของหนู หนูกินอะไรรู้ไหมครับ แม่ปล่อยให้หนูอยู่บ้านสองคน อะตังตัง ตังตังอร่อยไหมตังตัง ตังตังกินอะไรอ่ะ <laughs> อ่ะ เอ้ยมันไปยะค่ะ ตังตังตัง ตัง ตัง ตังเว้ย ตังตดเหม็นไหมเว้ย อ๋อนี่ก็ฟินจัดหันตูดให้ก็ฟินจัด ตูดตุดตูดตุด ตูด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 